โอ้เปลี่ยนหลายอยู่ตัวนี่เนาะโอ้ยเป็นตะเลียตนแท้เนาะ
ตากระเพื่อนบ่ได้ข้างหนึ่ง
ป้าดเอาแขนข้างนี่ที่มันเปลี่ยน
อืม เอาไปเบิดนะ
ยกได้บ่แขนข้างนี่
บ่แล้วก็ต้องเอามือมาพยุงเอา
เอาเอาเบิ่งกันนะยกเบิ่งกัน แม่น
ไปเบิด่
แม นเขียนยินดีเนี่ยกับใครเนาะ
โอ้
โอ้ย น้ำลายก็ย่อยเพราะน้ำลาย
โอ้
โอ้ ตกมาปีนี้เปลี่ยนหลายตัวละเนาะไอ้เจ้าก็ได้
เป็นเป็นหลายเป็นหลาย
เป็นแต่ยื่นน้ำนองน้ำนงบ่ไหลทิศ
โอ้ยเยื่นอยู่ดอกกูก็ว่าสิเผาสูละควัน
ก็หยอกเจ้าซื่อๆดอกไอ้เอ้ยข่อยคิดฮอดเจ้าหลาย ข่อยค้นกกโลกเจียงเด็กข่อยก็เปลี่ยนคือเก่าข่อยนี่ละ ไอ้เอ้ยข่อยมาเรียกตนเจ้าแห้งแท้
อืม
ข่อยบ่คิดว่าเจ้าสิเปลี่ยนคักปานนี้คือสิคิดน้ำนองน้ำนงหลายเนาะไอ้เนาะ จนว่าเจ็บว่าป่วยจนว่าโรคลุ่มเล่าเจ้าของ
โอ้
ไอ้เอ้ยฉันมาหอดมาถึงและละเจ้าอยากหยังเจ้าก็บอกฉันได้เด้อ
โอ้ยอยากก็กินบ่ได้หรอกล่ะกูอยากเห็นหน้าด่านนู่นล่ะ
ไอ้ไปหาเนี่ยไปเจ้ากินเนาะ ก็ไม่เห็นเจ้าไว้เลือดตนเจ้าแย่งใดทิศ
กูอยากเห็นหน้าหน้าสูมึงไปอยู่จังไหนล่ะมึงก็บอกว่าไงนะล่ะ
ก็ไม่ค่อยว่าเป็นจังที่ยังก็ยังว่าเจ็บว่าป่วยได้ทิศกูไม่เลือดตนเจ้าแท้
เกิดน้ำสูนแล้วกูก็เลยเสียเลือดในสมองแตก
เอาไอ้ทิศเจ้ากินข้าวไปสันเฮ็ดอาหารแล้วแล้วเด้อเนี่ยไอ้ทิศ
เอา เสียงผู้ใดไอ้ทิศ
เอาอีบัวมาตัวละ
เจ้ากินไปนี่เจ้าสิกินน้ำสันบ่หรือสิให้
เอา
เอาเบิ่งละ
ป้อนบ่เนี่ย
โอ้ยล่ะเอ้ยมาเบิ่งดูบัวมึงว่าผู้ใดมานี่บ้างปลาเขาสะ
เรียบัวกับแม่
เอา
ก้อนบัว
เอากินกินได้บ่หรือสันทันป้อนให้พี่นางป้อนบ่
เออ เอาอย่าค่อยป้อนดอก
พี่นั่งกับพ่อยู่ดอกยินข่าวว่าติดโควิดพี่นั่งก็ได้
เอา
เจ้ากับแม่ติใจบัว
เอามันเอาแพ่งสีตีเนี่ย
เอาฉันนี่แล้ว
เอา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 มันมันคือเปียกละก้นกูเป็นกูขี้แตกเลยสู โอ้ บ่นะ
เอาพี่นางเบิ่งเบิ่งอายเฮาแน่เบิ่งอายเฮาแน่
มันเหี่ยวซื่อละมันฉี่มันสิได้กินอยู่ เอา ชูคือหัวขวนได้ละ มารอบหน้ากูเป็นโรคอื่นเด้อบัดนี้สู เอ้ยกูเป็นโรคนี่
เอา เอาเดี๋ยวสิเสร็จเดี๋ยวเสร็จพี่นางจัดการให้ดอกไอ้ทิศ เอานี่กินข้าวก่อนนี่ค่อยๆกินเด้อ
อ้า
อ่ะมัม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 
ทราบทราบทราบ
อึ๊บนี่เอาเออแสบบ่
น้ำน้ำน้ำ
เอาน้ำน้ำไอ้ทิศ เอาก็เข้าไป
พอแล้วละ
สูบเข้าไปดีๆ
พอแล้ว โอ้ยอิ่มแล้ว
เอาเนี่ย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 
ป้อนใส่ปากกูมันก็ยัดใส่หูดังกู
เอาเอาเอาไอ้ทิศให้มันเอาอึ๊บนี่เอาครับที่สอง
มากินคือปลาแดกบองพระบิดาแต่ฮะเนี่ย
บ่แมน สมต้นตัวนี้
เอิ้นน้องมากินน้ำเนี่ยล่ะ
แพง เอาอยู่อยู่นี่เด้อไอ้ทิศถ่าอยู่นี่จะเข้าฉัน อ่ะมันอีแพงสีหนองเอาคักๆตัวนี้ไอ้ทิศ
รถเข็นกูไปใส่น้อบัดนี้ บ่มีผู้มาอยู่กูกูก็อยู่เอาเองเท่านั้นแหล้ว เห็นได้เป็นเรื่องที่สุดีใจนี่กูหัวเตอหัวเต้นแต่ คิดว่าจะได้สมบัติไอ้ทีละ เสียใจสมบัติตายแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยังก็เว้ากันซะละเอ้ยมันสิบ่แล้ว
เอานี่นั่งอยู่นี่ก็ได้ทิศเด้อนี่ขึ้นรถแล้วล่ะนี่ให้พี่นางเพิ่นอยู่
ให้พี่นั่งอยู่ไปเด้อ กันบ่เป็นแต่เศร้าก็อยู่ลงหนองพุ่น เจ้ากับแม่ติยายบัว มันก็ภาษากระจาย ยายเอ้ยฉันมาหาไอ้ทิศมื้อนี้ก็บ่คิดบ่ฝันว่ากว่าจะมาพ้อเจ้าอยู่นี้ ยายบัวเอ้ย มันเป็นจังไดเอ้ย เจ้าเศร้าเกียดเศร้าสั่งให้น้องให้นงไปยายบัวความมาคิดอยากอายเจ้าแย่งแท้ ไอ้ทิศเอ้ยเจ้าเปลี่ยนหลายปานนี้เจ้ากัน พักผ่อนเถอะเด้อไอ้เด้อน้องนุ่งจะคุยกันดอก อืม ยายบัว เออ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 เจ้านั่งซะไอ้เจ้านอนซะเจ้าพักผ่อนซะ ก็ยันเจ้าเมื่อย เออเอาเอาเหยียดขาออกมาโลด โอ้ยเป็นแต่นอนยากจ้ะเนาะ อย่าโกนเด้อ ยายบัวเอ้ย
เออ
ข่อยบ่คิดบ่ฝันดอกว่าข่อยสิมาพ้อเจ้าอยู่นี่ข่อยก็เทิงคิดอยากอายเจ้า ใจหนึ่งก็เทิงเทิงละอายในจิตในใจข่อย
เอามาสังวาสังเว้าจังสันเถนะแพงละอายจิตละอายใจแนวใดเดี๋ยวเนี่ย
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนน้ำกรรมก็ดอกเอ้ยเอ้ยข่อยได้รับกรรมรับเวียนเจ้าของแล้ว ข่อยเบิดมองอยู่ยายบัวข่อยได้อยู่วัดก็หลวงพ่อ ยายเอ้ยมันสมจังสี่ละข่อย คันบ่เห็นโลงศพกับบ่ลังน้ำตา ข่อยมาสำนึกได้แล้วล่ะเอ้ยเอ้ยผู้อื่นแม่นสิดีปานใดก็บ่ทอพี่ทอน้องเจ้าของ เมื่อนี้ฉันมาพ้อเจ้าอยู่นี่มาพ้อกันพร้อมเพียงยังหน้ากัน ฉันเป็นผู้น้อยก็โมฉันเป็นน้องผู้น้อย ฉันจีอ่อนสิยอมเด้อเอ้ยเด้อแนวใดก็ตามสร้าง เจ้าจีให้อภัยหรือบ่ให้อภัยน้องนงก็สุดแท้แต่เอ้ยพี่ น้องนงเหยียดผิดเหยียดพลาดมาหลายอย่างหลายแนวแนวใดก็ตามสร้าง ผิดต่อเอื้อยต่อพี่ผิดต่อพ่อต่อแม่ เอื้อยเอ้ยเจ้าซ้ำพ่อซ้ำแม่ข่อยผู้หนึ่ง ข่อยจีอ่อนจีย่อมเจ้าเด้อเอื้อยเด้ออย่าถือโทษโกรธซ่าน้องนงผิดพลาดแนวใดก็ได้ ให้อภัยต่อน้องต่อนงเด้อยายบัวเด้อ
เอาละแพงเอ้ยสิ่งใดที่ผ่านมาแล้วเอ้ยพี่บ่ถือโทษโกรธซ่าน้องนงแม่แต่เล็กแต่น้อย เอ้ยให้อภัยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเอ้ยพี่กะผิดพลานผ่านหกไปคือกัน ย้อนความโมโหหายผ้าโตตกต่ำฟองน้องฟองนงจนชิบหายไหววอด บ่มีหม่องอยู่หม่องเศร้า เบี้ยเผาผีเอ่ยสิขึ้นในเธอเด้อแพงเด้อ มอบเป็นของน้องของนงตามความประสงค์ของพ่อของแม่ที่เพิ่นอยากให้น้องสาวหล่าน้องดงผู้เลี้ยงผู้ดูแลพ่อดูแลแม่ ใบเบี้ยเผาผีเอ่ยก็สิขึ้นในน้องให้นง เงินเจ็ดหมื่นน้องดงบ่มีเอ่ยก็บ่เอาน้ำดอกแพงเอ้ยเอ่ยก็ผิดไปคือกันนั่นแหละเอ่ยก็ขอโทษน้องโทษนงคือกันนั่นแหละแพง
จังแม่นเจ้าใจดีใจงามคักน้องเอ้ยเอ้ยยามใดเจ้าก็
เอ่ยบ่ถือโทษโกรธซ่าน้องนงดอกเอ่ยหักเอ่ยแพงคือเก่านั่นล่ะคือนอดน้องหอดนงคือเก่า บ่เคยลืมน้องลืมนงจากเถื่อแต่ระยะการสองปีมานี่คือฮอด ไอ้ทิศก็คือดังเฮาเห็นภาพละแพงเอ้ยคิดหลาย จน เป็นเส้นเลือดในสมองแตก
ใหญ่เอ้ยยามใดก็คือเก่าเนาะห่มโป้งห่มไส้ของน้องของนง ฉันได้ยินคำนี้ฉันมัดป่าเปิ่มในจิตในใจกันแต่ใจบัว แม่นผู้อื่นจะเป็นจังไดก็บ่ทอเอ้ยทอพี่ดอก
เอาเอาเอา
น้องขอโทษขอขมา
เอาเศร้าเว้าเศร้าเว้าสาเศร้าเว้าเศร้าจายับมากไกลๆเอ่ยไม่เอ่ยกอดได้แพ้
ยายบัว ข้อยขอโทษ
ยังไม่กอดได้ล่ะ
ยายบัว
ไม่กอดได้ล่ะ
ฉันผิดไปแล้ว
ไปอยู่ดีสบายบ่เอ่ยมาขึ้นหอดหอดหอดหลายเด้อล่ะ
ยายเอ้ยฉันสำนึกได้สุอย่างสุแนวแล้วล่ะยายบัว
เอาละ
แนวใดน้องนุ่งผิดไปผิดพลาดไปให้อภัยน้องเด้อเอ้ยเด้
เอ้ยให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
อ
เฮามาอยู่นำกันคือเก่ามาอยู่คบพี่คบน้อง มาหักหอมปองดองสามัคคีกันคือเก่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเด้อบัดนี้เด้อแพงเด้
เอายายบัวเอ้ยฉันดีอกดีใจละละบัดนี้พี่น้องป้องไปเฮามาตุ่มมาร่วมกันมาเริ่มนับหนึ่งกันไม่หักในเพียงกันกันเป็นดวงวิญญาณอีเมียเราเห็นเราได้ยินแล้วก็สิดีอกดีใจคักตายายบัวเอ้ยบัดนี้ขันดอกไม้ฉันได้สมมาต่อเอื้อยต่อพี่แล้ว
อมาอยู่นำเอื้อยนำพี่คือเก่าเด้อ
ฉันจะขอขมาต่อไอ้เอาเอาคือสักบัดนี้บ่แม่นเปลี่ยนไหลแล้วบ่ฮะเนี่ย ฉันจะขอขมาไอ้ทิดเด้
เออเอาเอาเอาถือขันหาขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
อ ไอ้เอ้ยแนวใดน้องนงผิดพลาดประมาทพลั้งต่อไอ้ไปต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี
เอา ถือขันหาขึ้นซะ ขอขมาเจ้าเด้
อย่าถือโทษโกรธซะโอ้ยเศร้าลอยเนี่ยตอนนี้ก็ได้อย่าถือโทษโกรธซะน้องนงเด้อไอ้เด้อ
อ
ที่ว่ากูว่ารักษาหน้าที่อีกแหละ
ต่อเตียนี้ <laughs> ต่อเตียนี้ มีแนวใดให้บอกน้องบอกนงให้งักน้องงักนงเด้อไอ้เด้อเศร้าเจ็บเศร้าป่วยเศร้าลอยซะเด้อไอ้เด้อ
เอาละล่ะเอ้ย ยับเข้ามาใกล้ๆไอ้ละ
น้องนงอ่อนน้องนงยอมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสิ่งใดที่ผิดพลาดประมาทพลั้งเผลอกับอายกับพี่ไป
ฟังไอ้เด้อบาดนี้ล่ะเอ้ย
ให้เจ้าให้อภัยน้องนงทั้งสองผู้สองคนในทิศเด้อมาหักกันคือเก่าเด้อไอ้ทิศ
ให้อภัยเบิดนั่นล่ะล่ะ
มีแนวใดเจ้ามีความในใจแนวใดอยากเว้ากับน้องกับดงทั้งสองผู้สองคน พร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าก็สัมพ่อสัมแม่เป็นตัวแทนของอีพ่ออีแม่
ยับเข้ามาล่ะเอ้ย
เว้ารถไอ้ทิศเอ้ยน้องนุ่งที่ตั้งจิตตั้ง้ใจฟังเจ้า
เบาโลดไอ้เอ ย
นี
ด้วยนะไอ้ทิศ
เอาน้องเอานงไปหักเจ้าได้ทิศ
กราบเจ้าด้วยอีพ่อเด้
น
ไปหักเจ้
ออยู่กับน้องกับนุ่
า
า
งเด้อไอ้ทิศเจ้าก็ได้
คำโบรา
อยู่กับสันเลยเจ้าจะไปใส่ไอ้ทิศ
ณเพิ่นกล่าวว่าให้ นะ อย่าสุไลลืมทิมดอกพ
เอ้ยเจ็บปวดจะทิ่มน้องจะทิ่มนงได้
งพันพี่น้องเก่า
ทำไม่เคยกอดในเพ
อย่าสุละโคดเสือหนีไปยองผู้อื่นดี นะเป็นคำสอนแต่ก่อนกินนะผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเคยจา ยังเจอจำนำพา กันใส่ใจ
หัก
บ่ไหลลาง
ยังหักเจ้าคือเก่าอะไรทิศเอ้ยไม่แนวใดก็ได้
นะ ตอนนี้เด้
กราบเจ้าเด้ออีพ่อเด้อ
หัวใจโกรธพอปันสาง ได้ยินทางน้องสาวก้าว ทิดคำพันได้โออาวคิดถึงเขาอดีตครั้ง ในวันมืออีเมตาเด็กลง
อย่าไม่ได้ก่อนนะเว้ย คือหอดมาหอดมาหลายละ
นะ เล่าจับมือไขว้ข้างซ้ายบายมือเบาแล้วเว้าว่า
ขึ้นหอดอีพ่ออีแมวหลาย
คำพันเอ้ยกะลูกลาอย่าทิมน้องให้เบิ่งกัน
น้องก็หักน้องหักพี่พี่ก็หักน้องคือกัน
คำ นะ มีสามคนกะทอนั้นให้หักหอสามัคคี นะตนเป็นชายชาติซ้ำเสาหลักของเฮียนบานนะอีบัวบานเพียงสีแก้วแนวนำหญิงในอิง
เอารับขันหาน้ำนองน้ำนงเลยทิศ
เพิ ง
จับเอาเลยทิศเด้อรับขันหาน้ำนองน้ำนง
อย่าสื่อได้ ละเลืองเฝ้าเบิ่งแยงตุ่มต้อมน้องอย่าตีขาปล่อยดากัน นะอย่าได้หายดอกเป่งเป่งให้เบาอ้อยกะอ้อยเอา พรนะเบาอย่าถือสา เทียเขาดอกเกินลวงนะสิ่งทั้งพวงแนวสัวลายอย่าพา น้องไปกำกายให้มันเศร้า และมอง กำ พา น้องเหตุพาน้องทำสร้าง แต่ดีขันอ้อยต่อยกะเดินลาอีพอคุณ นะอย่าสั่งเลี้ยงให้ว่าวนให้ไว้บนใส่วงศาบ้านเมียงเขาสินินทา สิเสียมเสียตะกุลเจ้านะรักษาเอาให้มันมันนะอันมูลมังแม่ปั่นแบง แม่ห่วงลายคืออีแพงมันเป็นคนกะหอดลายนะมันเป็นคนกะปากกาบอกกลัวย่านย้อนผู้ใด นะแม่
ขึ้นหอดอีพ่ออีแมวหน่อยทิศ
แม
เดี๋ยวเราสิไปอยู่ทั้ง
่ คำใดๆแม่สั่งไว
ขึ้นหอดเจ้าได้อีพ่ออีแม่เอ
้ บันท้ึ
ย
กใส่ในดวงจิตแม่เยขันยานลืมไม่ไปทำจานสมคิดผู้แต่ง ประพันธ์เรื่องแน่สิหุง ขันตนเจ้า โจ ด จำเอา คำเว้าเมียตาเล่าแข็งแก่แดหอดบ่ลามกะเจ็บจอย พอสั่งคอยแล้วกะไป นะแม่ เมียคำใดได้แม่สั่งไว้ นะ ยังแจ่มแจ้งบ่จางหายแม่ นะต้นลูกชายยังโจดจำโนดประพันธ์ดอกเอาไว้นะอยู่ในใจลูกชายต้นบ่สับสนเอ้ยเจ้าลืมลาย ให้วิญญาณแม่สบายอย่าหวังพุ่นกันหวังพี่ วนเวียนเกี่ยวเป็นห่วงนำนะหันมาจากกระบอกย้ำกับน้องนุ่งฝูงสีกาบัวบานแพงสี ยาโศกสันพันลนาเสร็จน้ำตาสะเดือน้อง
แนวใดจิสั่งจิสอนน้องกะว่าโดดอาทิตย์เอ้ย
เศร้าห้องเศร้าไห้ลา
ฉันดีอกดีใจหลายอายฉันตื่นจิตตื่นใจ
ไอ้บ่ถิ่มซื้อดอก เรื่องทั้งพ้องที่เกิดนั้นนะถือว่าฝันเด้อเด้อน้องพี่ให้ตั้งใจให้มันดีอย่าคิดหลายไอ้บ่ทิมนะไล่ละน้องให้มนมองคำ นะสายสัมพันธ์พี่และน้องคือเสียกจองผูกดวงจิตสายโลหิตสายสัมพันธ์มันแน่นเหนียวปั่นเกี่ยวมัดบ่อาจตาทำลายใดนะเพียให้น้องแล้วแนวใดใดเอ้ยบ่ใส่โทษพี่บ่โกรธเจ้าดอกลาอภัยให้ทุกสิ่งอันนาง นะนับตั้งแต่เมื่อนี้นั้นพี่สิกันบอกแพงสี ให้เจ้ามีความอดทนอย่าเป็นคนขันใจอ่อนนะให้สังวรนะระวังไว้กายวาจาและใจนะ อย่าเผลอพังประมาทลวง เพียงสี สิพูดเขียดหรือว่าทำแนวใดให้ไต่ต้องเบิ่งกว้างกว้างสติมันนะว่ามันคง นะเพียงเสียเอ้ยต่อไปเว้าหยังก็หูจักคิดนะเด้อบัดนี้ล่ะเอ้ยอย่าจะเป็นคนเว้าบ่คิดหลาย
ข้อยคิดอยู่ไอ้ทิด อืมเจ้าก็สอนน้องสอนลุงเด้อเจ้าก็พาก็คิดก่อนเนี่ยบัดลุ้นนั่นน่ะ
เออ เน่ง ให้โหจากพี่น้อง เครือญาติวงตระกูลให้อุดหนุนกะจนเจือยาอิชากะตาล้อนนะส่วนบางอ่อนบัวบานใหญ่
ว่าจะไปได้
ก็คือกันเด้อเด้
ว่าสิเศร้าห้องเศร้าไห้ก็เศร้าห้องเศร้าไห้ไว้ดอกไอ้ที
อเด้อน้องพี่ให้อภัย เพียงสี ให้อภัยเพียงสี อย่าอาฆาตกมัดไล่อภัยให้จงอภัย
สันให้อภัยมันเบิดนั่นล่ะไอ้ที
นะเอวังจบกับพักไว้ ลงไล่อวยอวสานจบนิทานเบียเผาผี ไว้ แต่พอ
บ้านจะอยู่ไกลวัดเกต
กับเพียงนี้ เน่ง เบียเผาผี เอวังที่กระเดทาน แม่ออกพ่อออก แม่ออกพ่อออกบ้าน ลุงปะดู หากเขาหน้ามี งานจังมาพอดอกกันไหม ในเมื่อนี้แก่นสิน เสียงทำคอลาไก่ จรจากไป แล้ว ฮะนี้ คันที่นาง นะจังว่า มนนั่นละนามเนง ไก่โยม